สวัสดีครับ มาดูรอบเย็นอีกสักชุดหนึ่งนะครับ องค์แรกนะครับเป็นนางกวัก เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะครับ เป็นเหรียญนางกวักผิวลุ้ง 2517 นะครับ วัดทุ่งเหียงนะครับใช่ป่ะ วัดทุ่งเหียง หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ ชลบุรีนะครับ พระสวย วงเดือนนะบล็อกวงเดือนนิยม เอา 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท เหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่ทิมปลุกเสก เหรียญหลังยัน ปี 65 นะครับ ผิวลุ้ง พระสวยจมูกโด่งๆ องค์นี้สายฝน เด้งๆเลยนะครับ สายฝนเด้งเลยนะ ไม่ต้องลงกล้องนะครับ ตาเปล่านี้ก็ชัดเจนนะครับ สายฝน เด้งเลย สายฝนจ๋าเลยนะครับ นี่พระสวยจมูกโด่งร้อยนะครับ เอา 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาท พร้อมกล่องนะครับ บอกเลยว่า เอาไม่อยู่แล้วนะครับ 65 หลังยัน มีประมูลกันถึง 2,500 บาทนะครับ ถ้าผิวสวยๆนะ ตอนนี้มา นิยมหลังยันกันนะครับ เหรียญพระแก้วมรกต 2475 นะครับ พระแก้วมรกต 2475 นะฮะ พิธีใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นขอบกระบอก พระสวยพิธีใหญ่เกจิ ดังๆแห่งยุคเลยนะครับ 2475 นะครับ มากันครบนะครับ เอา 2,600 บาทนะครับ เนื้อทองแดง เอา 2,600 บาท นี่พระยังสวยอยู่เลยนะครับ ขอบกระบอก มีผิวไฟเห็นนิดๆนะครับตามขอบเหรียญ2อายุพระนะครับ24 พ.ศ. 2475 นะครับ อยู่ ถึงขนาดนี้ได้ก็ สวยแล้วนะครับ 2475 สภาพนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสวยแล้วนะครับ 2,600 บาท หลวงปู่เอี่ยมโคนอนกระไหลทองหน้ากากเงินนะครับ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท โคนอนกระไหลหน้ากากเงินนะกระไหลทองหน้ากากเงิน 1,300 บาท เหรียญ สามอดีตเจ้าวาดวัดหนังนะครับ 1,800 บาทครับ 1,800 บาท เหรียญสวยนะครับคมชัด 1,800 บาทกระไหลทองเดิมๆนะครับ สามอดีตเจ้าวาดนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ปี14นะครับยันหลังยันสี่ ลงยาหน้ากาก เนี่ยหน้ากากลงยาหน้าชุบทองนะครับหน้าชุบทองไม่ใช่หน้ากากนะครับผมหน้ากากทองไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นหน้าชุบทองเฉยๆนะครับ ไม่ใช่หน้ากาก หรือหน้ากระไหลทองนะเรียกได้นะ หน้ากระไหลทอง ลงยา ฟ้าเขียวนะเอาไวๆเลย เอา1,200แล้วกันนะ1,200ขาดทุนนะครับ เหรียญหลวงปู่แพ้วหนุนดวงหลวงปู่แพ้ว วัดหนองพงนก วัดหนองพงนก จังหวัดนครปฐมนะครับด้านหลังเขียนรุ่นพิเศษนะครับ ผิวไฟทองแดงผิวไฟเอา600 บาทแล้วกันอ่ะ ใครทักมา สนใจก็ทักไลน์มานะครับ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ